ตั้งแต่วันที่เราไปเจอกันที่อะไรนะหาตัวตนนะคะ ว่าเราอยู่ในคนประเภทไหนเหมาะสมที่จะทำอะไรบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราควรทำอะไรบางทีเห็นเพื่อนเขาทำแล้วเราลองทำบ้างแต่พอเอาก็จริงๆมันไม่ใช่ตัวตนของเราแต่พอไปเห็นไอ้ framework ของพี่พออะที่พี่พอแยกเป็นกลุ่มๆเป็นประเภทเป็นอะไรนะธาตุไม้ธาตุเหล็กธาตุดินก็คือเฮ้ยใช่ตัวตนของเราอยู่ตรงนั้นแล้วก็เราก็ชอบทำไอ้ตัวแบบนั้นอะ ชอบเราชอบแบบนั้นจริงๆแล้วก็พอมาได้ลงไปเรื่อง เอ ไอ อีกก็คือมันมันว้าวมากเหมือนเมื่อกี้อะที่เจนใส่เข้าไปเจนแค่บอกว่าฉันอยากเปิดคอร์สขายสูตรโรตีแล้วก็เอา prompt ที่พี่พอให้มา โยนใส่เข้าไปแล้วก็มันออกมาให้ถึงขนาดนั้นน่ะก็คือเป็นหัวข้อหัวข้อหัวข้อ เหลือแค่เจนแค่ถ่ายคลิปแล้วเจนแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่า <laughs> เพราะเหลือแค่ถ่ายคลิปอย่างเดียวจริงๆเพราะว่าทุกอย่างคำพูดประโยคหัวข้อเนื้อหาทุกอย่างมันมาให้หมดแล้ว
อืมอืม
ตอนนี้ก็คือเด็กตอนแรกเจนไม่ได้คิดว่าทำไมพี่พอต้องไม่ให้เรามาทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะเจนจะขายข้าวหมกแล้วพี่พอให้มาทำไอเนี่ยไอสินค้าดิจิตอลทำไมวะ แล้วก็แบบไม่ไม่ไม่ได้คิดจะสอนแต่เรื่องโรตีอะอยากสอนมานานแล้วแต่เจนเป็นคนที่มีเนื้อหามีเรื่องราวในใจแต่เจนอะเขียนหัวข้อไม่เป็น
อืม
เหมือนพี่พอให้สรุปอะเจนสรุปไม่ได้เป็นคนอะไรก็ไม่รู้เวลาเรียนก็จะแบบไปหลบอยู่หลังห้องแล้วก็ห้ามมาถามฉันฉันบอกฉันตอบไม่ได้ จริงๆก็คือ <laughs> เจนเป็นคนบางทีก็คิดว่าตัวเองเก่งแบบแต่ว่าเก่งยังไงไม่รู้เพราะมันสรุปไม่ได้ให้เขียนเนื้อหาหัวข้ออะไรอะเจนเขียนไม่ออกคิดไม่ออก
อืม อืมอืมอืม
แต่ว่าเมื่อกี้ เอ ไอ มันคิดให้มาเจนว่าเฮ้ยมันคิดออกมาได้ยังไง
อืมอืมอืม
แล้วก็ แล้วมันมันมันก็มาจากพร้อมที่พี่พอให้มา
ดีมาก
แบบเออมันออกมาแบบมันว้าวมากแล้วก็เจนตอนนี้ก็คือเห็นภาพปุ๊บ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 แล้วว่าเนี่ยคอร์สโรตีเนี่ย จะเขียนคอร์สขายขายคอร์สยังไงแล้วก็จะถ่ายทำยังไงมันเป็น step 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 มาให้หมดเลย แล้วก็ตอนนี้ก็คือคุ้มมากไม่ไม่ไม่เสียดายเงินเลยที่ลงไปเจ็ดหมื่น
very good นะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ เจอกันเจอกันเดี๋ยวนัดกันนะวันวันพฤหัสหน้าเรียนเหมือนเดิมเอ้ยวันพุธหน้าเรียนเหมือนเดิม
ค่ะ โอเค
นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ บ๊ายบาย